ตึง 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 ไอ้กาวรอเซเลย ตึง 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 ดึง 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 ตาย ต้องไปหา หาบอกว่าตายเลย ตึง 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 ดึง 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 ตึง ดึง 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 กาวรอเซนะ Get ready. สมมุติก็เลยมีมวยเว็บมวยหยัง มูหลงผิดย้อนมึงเลยเด้อ Come on. อิหยัง ไม่ยังอ่ะ
ฮะ
ผู้ใด เร็ว เดี๋ยวมึงหนึ่งเลยยิง Reloading. ไอ้กาวรอเซเลย โอ้ย ก็อย่าฝ่าวมาเลย ตึง ดึง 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 ตึง ดึง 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 Charger. จะมูหนึ่งเลยยิง ปืน อ้าว อ้าว
เข้าแล้ว
Get ready. Spitter. ตึง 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 ดึง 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 มาพี่ มาพี่ แทง อ้าว ระเบิด เดี๋ยว ตายไป Get up, get up, get up. ปิ้ง จ็อกกี้ ฮันเตอร์ ตึง ไอ้เกาโลเซ ตึง บาดคือได้ทุ่มหลายแท้ คือได้ทุ่มหลายแท้ฮะ เออ Get ready. So good. ตึง ดึง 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 ตึง ดึง ตึง ดึง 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 มันก็อย่าฟ้าวอันนี้หลาย อย่าฟ้าวดูดไวได้หลาย Oh shit. เอาเกาโล โอ้ ผู้เฉียดเลยดิ เอาเร็ว เบ้ย Charger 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 ระเบิดไฟมันที่นี่ ไม่ไป บุ้ม ไหม้ ไหม้เตา เตาเลียดรถ Charger
ตาย
Reloading. ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง ตึง เห็นแต่อันนี้ก็เลยมาฮับ เห็นแล้วก็เลยมีแมคโครมาฮับ เลยขึ้นมา ไอ้เกาโลเซเลย ตาย กาโล Get up.
บูมเมอร์ ตึง ตึง เอ๊ะ ก็เลยขึ้นไปเลยเปิด ขึ้นไปแล้วเว้ย ก็เลยขึ้นไปเว้ยแล้ว มึงเลยเต่าเลยตกรถ ตาย แตง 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 ตึก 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 แตง แน่ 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 แน่
ถอดเกิบไหม ถอดเกิบ
จะเป็นอีสปิเตอร์ เออ ผู้ฉีดไว้ดิ <laughs> ตึ๊ดตึ๊ดดึง ตึงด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 ึง ตึงดึงดึงดึง ตึงดึงดึงดึง ปิง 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 ตาย วีเวอร์ดิ เอ็มพีบูม เป็นบูมเมอร์ เต็ง เบะ ตึง จ็อกกี้ ขึ้นคอน้องเบน แต่มวยแบบนี้
โอ้ เร็ว เร็ว ไปทางนี้
เต็ง ตึง เลยขึ้นคอ ขึ้นคอเจ้าของ ตึง เอ็มพีบูม
เอ็มพีบูม
ได้เป็นฮันเตอร์เหรอ เต็ง คุบไอ้เวียบแกนะแอะตาย มาดีๆนะ แทงเลยที่นี่ ตึงเตอเดินเตอเดิน ตึงเตอเดิน ตึง ด้วยก้อนหิน ถือไอ้เวียบ ไปวิดีโอ ตื้อได้แมคโครเลยเปิดบริการเหรอ จิ๊ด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  ต้องไปคืน ตื้อ แดงแดง ผีซอมบี้ มาหยัง
เราจะมาเล่น
ฮะ มีหยังบ่ทันได้เฮ็ด ทันได้เห็นเขา ฮันเตอร์ เต็ง อ้า กระโดดคุบเขา บาคือสิมีหลายแท้ บูมเมอร์ พ่นใส่น้องเพชร ตึง ตึง สปิตเตอร์ รู้อันนี้ว่าแม่นเขาได้เป็นสปิตเตอร์ แต่ไอ้เวฟได้อยู่พุ่น ไอ้ก้าวเราเซ่เลย กระโดด ตาย บูมเมอร์อีกแล้ว ตื้อ ตะบาย เอ้ย แทงตบ ตบไอ้เวฟ โอ้ เออ เขาก็เข้าไปทุกคน
เขาเข้าไปนำ
เข้าไปนำบ่ได้
กระโดดเข้าไปนำ
เบิ่ง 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 เบิ่ง
ต่อ บ่ต้อง บ่ต้องเข้าไป เฮาบ่ต้องเข้าไป
นี่ที่ไผเป็นคน